เขาก็แบบไปรวมหัวกันอ่ะ
ครับ
มึงเอาขี้ไปเฟี้ยงบ้านมันเราก็หันไปบอกเขาเลยว่าโอ้โหผู้พันครับเขามีปืนเขายิงผมตายแน่แหละ พลทหารไปเอาขี้เฟี้ยงบ้านร้อยเอก
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ EP นี้นะครับ ผมยืนอยู่ที่อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราสถานที่นี้แขกรับเชิญของเรานัดเรามาในวันนี้นะฮะด้านหลังผมก็เป็นบ่อปลาบ่อกุ้ง พูดถึง story เขานะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ เคยเป็นอดีตหน่วยรบศูนย์กลางทหารราบของค่ายทหารทหารหนึ่งแล้วกันนะ แล้วสุดท้ายกลายเป็นนักโทษชาย ถ้าย้อนไปในวันที่ 26 มกราคมปี 2555 จะมีข่าวข่าวหนึ่งนะลงหน้าหนึ่งเลย นั่นก็คือคดีอุ้มฆ่ายิงกอกปากสองพี่น้องไม่รอดกฎหมายครับ สุดท้ายแล้วกลายเป็นนช.เรานำทุกคนไปพบกับเขาเลยดีกว่า ต๋อยอ้อมน้อย หรือต๋อยมือปืน
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
โอ้โห สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
นอนรอเลยเหรอพี่
นึกว่าใครมาทำอะไรที่บ่อ
งั้นเราไปหาสถานที่นั่งคุยกันเลยดีกว่าพี่โห
ครับผมได้ครับ
นี่บ้านๆเลยนะพี่นะ
อยู่ธรรมชาติเลย
ก่อนอื่นให้พี่ต๋อยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับพี่
ครับ ครับต๋อยธวัชชัยฝันเมืองหรือบางคนก็เรียกผมว่าต๋อยอ้อมน้อย
มันมายังไงต๋อยอ้อมน้อย
ธรรมดาผมเป็นคนสมุทรสาคร
ครับ
ทีนี้ตรงนี้มันเป็นที่นาของพ่อแม่ เราก็เลยมาทำนาทำบ่อกุ้งบ่อปลาที่นี่
ครับ เป็นไงมาไงพี่ถึงมาทำบ่อกุ้งบ่อปลา
เราก็ย้ายจากบ้านเดิมที่อ้อมน้อยแต่ว่าบ้านที่ดินที่อ้อมน้อยก็อยู่หมดพี่น้องมาอยู่นี่กันเราก็เลยมาทำกินที่นี่ดีฝ่าเขาก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาทุกคนพี่ก็เลยมาทำมาหากินอยู่ที่นี่
ครับ แล้วก่อนหน้านี้เคยทำไหมอาชีพนี้
เราก็เป็นเด็กลูกทุ่งอยู่แล้วสมัยก่อนอยู่อ้อมน้อยก็ทำนาเราก็มาที่นี่บ่อยมาตั้งแต่สมัยไม่มีไฟนู่นน่ะแต่ว่าบ้านเกิดเราเป็นคนอ้อมน้อยแต่ว่ามรดกของคนเก่าๆที่เขาขี่เกวียนกันมาเขามาจับที่จองที่กันที่เนี่ยเราก็เลยมาทำกินที่เนี่ยเพราะว่าบรรยากาศก็ดีฝ่าที่นู่น
แล้วคุณพ่อเป็นคนที่ไหน
คนอ้อมน้อยครับ
คุณแม่
เป็นคนฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราแต่คือว่าไปเกิดที่อ้อมน้อยแสดงว่าโตตอนเรียนประถมก็คืออยู่ที่อ้อมน้อย
ไปเกิด อ้อมน้อยหมดเลยเรียนอ้อมน้อย
จบชั้นป .6 ไหมครับพี่
ผมจบแค่ม.3 ไปเรียนปวช.ก็ไม่จบไปเรียนช่างไฟฟ้าหมู่บ้านครู
ตอนเรียนมัธยมเป็นไงพี่ผลการเรียน
ก็ปานกลางมากกว่า
ถ้าย้อนไปประถมอะสมมติมี30คนสอบได้ที่อะไร
ก็ที่7ที่8เหมือนกัน
อุ้ยถ้าเลขตัวเดียวนี่ถือว่าไม่ปานกลางนะถือว่าเรียนเก่งเลยนะพี่ค่อนข้างเก่งเลยนะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
เคยได้ที่ 7ที่ 8 44 ปีครับ
44 ปีหน้ายังหนุ่มอยู่เลยนะเนี่ยเป็นรุ่นพี่อยู่เลยนะแต่หน้ายังหนุ่มเลยดูหน้าแก่ไปเลยเนี่ย <laughs> มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
พี่น้อง4ครับผมเป็นคนที่3เป็นผู้ชายคนแรกมีพี่สาว2คนแล้วก็มีน้องชายคน
ทีนี้จบม.3 แล้วก็ต่อด้วย
ปวช
ปวช.
ไม่จบ
ไม่จบเพราะสาเหตุอะไรพี่
ตอนนั้นพ่อเราก็ฆ่าคนเขาก็หนีคดี
เดี๋ยวก่อนนะพ่อเราฆ่าคนนี่หมายถึงเขาเป็นมือปืน
เขาไม่ได้เป็นมือปืนแต่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมคนสู้คนเขาไม่กลัวคนและไม่เก๊ใครก่อนพ่อเป็น
มันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อพี่
ผู้รับเหมาทำห้องแถวตอนนั้นที่บ้านก็มีห้องแถวแล้วทีนี้ผู้รับเหมาไปเบิกค่าฝ้าค่ากระจกพ่อก็เอาเงินให้ผู้รับเหมาไปที่ร้านแต่ผู้รับเหมาไปเซ็นของที่ร้านแล้วก็ไม่เอาเงินไปแต่ไม่ได้ไปให้ร้านทีนี้เจ้าของร้านฝ้ากระจกบานเกล็ด
ครับ ครับ
ก็มาทวง
ทีหนึ่ง
กับพ่อเราก็เลยมีปัญหาเหมือนกับโกงกัน
ผู้รับเหมาเหมือนยักยอกเงินเกิดขึ้นว่าในพ่อพี่ให้เงินสดมาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ แล้วเขาก็ไปพาพวกมา 4-5 คน4 คนมั้ง4 หรือ 5 คนนะผมจำไม่ได้นะมาระเบิดปืนที่ห้องแถวท้าพ่อพ่อก็บอกว่าพวกมึงใครไม่เกี่ยวมึงอย่ามายุ่งมึงกับกูพวกนั้นก็หยุดหมดเลยก็มีผู้ตายเนี่ยเขาก็พกปืน38มาด้วยทีนี้พ่อเราก็บอกให้หยุดเพราะว่ามันเดินมาจะถึงจะใกล้ตัวแล้ว
พร้อมกับอาวุธปืนด้วยนะ
ปืนเขาก็เหน็บมากับตัวเนี่ยแหละเขาก็จับปุ่มมาพ่อเราก็ยิงไป2
ครับ ครับ
นัดเข้าหน้าอกเขาก็ล้มลงล้มลงก็คนกำลังจะตายจะขาดใจตัวก็เก่งขาก็ขึ้นมากระตุกกระตุกกระตุกแล้วก็ล่วงไปทีนี้ตอนนั้นเราเป็นเด็กข่าวก็ออกช่อง3ว่ามีการก่อเหตุคนนี้คนนี้คนนี้คือพ่อเราเขาก็หนีคดีก็หนีไปหลายปีแล้วมาสู้คดีก็ยกฟ้อง
ครับ จุดเกิดเหตุนั่นคือบ้านเราถูกไหมเหมือนเขา
เป็นห้องแถวเป็นห้องแถวเราหน้าห้องแถว
เดินมาเนี่ยคือเข้ามาในพื้นที่เราบุกรุก
ตอนนั้น ทางญาติคนตายเรียกทั้งหมดเงินสินไหม 4,756,000 แล้วมีเศษเป็นสตางค์อีกเราจำได้มา
อันนี้คือเหตุการณ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. อะไรพี่
น่าจะประมาณปี 39 40เนี่ยนะประมาณ2
ครับ
ปีเนี่ยผมก็เลยไม่มีพ่อแล้วมีพี่สาวเราก็เริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็มีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เราก็ไปอยู่รวมๆกันทีนี้เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเกเรคนแต่เพื่อนโดนเก๊โดนรังแกเพื่อนต่างจังหวัดมาอยู่เนี่ยเราก็คอยช่วยเหลือจนไม่มีใครมายุ่งกับพวกเราดูแลช่วยเหลือกันในทุกวันนี้คบกัน30 กว่าปีก็มีก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทุกวันนี้ทีนี้ตอนนั้นเราก็เริ่มใครเก๊พวกเราเราก็ไม่ยอมมีเรื่องตีรันฟันแทงกัน
ในขณะที่เราเรียนหรือออกมาแล้ว
เราออกเรียนเพราะว่าเราเริ่มเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเราสงสารแม่จะต้องมาเสียเงินให้เราอาทิตย์หนึ่งทุกอาทิตย์300 400 ไปกินโรงเรียนเราก็สมัยนั้นมันไม่ได้เงินไม่ได้แพงแบบสมัยนี้สมัยนั้น 300-400 ก็อาทิตย์หนึ่งอยู่ได้แล้วทีนี้เราก็สงสารแม่เราเราก็เลยไม่ไปเรียนดีกว่าทีนี้ก็ไปลาที่โรงเรียนเขาก็บอกให้เรา
ครับ สมัยนี้ ค่าเงิน
drop ไว้ไหมอะไรไหมเราก็ตัดสินใจว่าไม่ทีนี้เราก็พยายามหาเงิน
แล้วแม่พี่ว่าไงฮะในเมื่อพี่ตัดสินใจว่าไม่เรียน
แม่ก็ ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่เองใช่ป่ะเพราะสมัยนั้นม.3 ก็ยังถือว่าสูงแล้วรุ่นเราสมัยนั้นอ่ะใครจบม.6 นี่ก็ถือว่าพอๆกับปวช.แล้ว
คือเชิดหน้าชูตาในตำบลในแถวบ้านได้เลย
ใช่ป่ะ แต่เราดันไม่ได้เรียนม.4 ม.5 ม.6 ไงทั้งที่มันง่ายฝ่าเราก็อยากจะไปเรียนช่างเราเรียนได้แต่ว่าบ้านเราก็เริ่มมีความลำบากแล้วเพราะพ่อก็ไม่อยู่เราก็เลยมาทำไงก็ได้มาหากินด้วยตัวเราเองทำไปทำมาก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เริ่มจะมีชื่อเสียง
ทำจนมีชื่อเสียง
ก็คือเราพวกเยอะมีเรื่องมีราวตีรันฟันแทงกันจนรู้ไปทุกกอกทุกซอกทุกซอยแล้วในย่านบ้านเรา
โดยเฉพาะพี่ด้วย
ใช่ทีนี้ก็เริ่มไปเริ่มมาจนกระทั่งตำรวจไม่อยากให้ทำตัวแบบนี้แล้วเหมือนจะเอาเรื่องเราแล้วก็เลยไปคุยกับคนโตคนโตสมัยนั้นอาเป็นนายกเทศมนตรีที่ตำบลอ้อมน้อยทีนี้ก็ไปหาอาให้มาเรียกเข้าไปคุยแกก็เรียกไปคุยกันว่าเฮ้ยมีปีหนึ่งมันมีเรื่องกันกี่ครั้งแล้วเนี่ยแล้วตำรวจเขาจะไม่เอาไว้แล้วนะเราก็บอกเขาคำหนึ่งว่าใครมาขายยาใครมาอะไรแถวบ้านเราเราก็ไม่ให้ทำไม่ได้ไปเก็บตังค์ไม่ได้ไปอะไรหรอกเดี๋ยวคนบ้านเราติดยาแล้วเดี๋ยวลูกหลานเราติดยากันนะแล้วจะทำไงใครมาขายใครมาอะไรเรารู้เราก็ไปหาเลยถามว่าเลิกขายได้ไหมถ้าเลิกไม่ได้ไม่จับส่งตำรวจนะกระทืบเลย
อืม
ทีนี้คนขายก็เจอเราหลบหมดไม่มีใครกล้ามาขายในบ้านเราเพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ในพื้นบ้านเรามันเสียคนก็จะเกรงใจเรามาตั้งแต่เด็กๆแหละมีเรื่องมีราวอะไรก็จะมีเราเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เรื่อยทีนี้มันก็เลยเป็นกลุ่มที่เขาเพ่งเล็งเราก็เลยเริ่มใช้ชีวิตที่จะต้องหลบๆตำรวจแหละ
ครับ อื
มันก็เป็นอย่างนี้มาจนกระทั่งมันมีอยู่เคสหนึ่งที่ว่ารถมันถูกจับแล้วน้องเราก็นั่งไปด้วยกับน้องเพื่อนเรา
ม ครับ
ทีนี้รถมันถอยมาใหม่เป็นเทน่าป้ายทะเบียนยังไม่มีแต่มีเจ้าที่ตำรวจ2คนนอกเครื่องแบบเขามาเขาก็บอกว่ารถมันไม่มีแผ่นป้ายแต่ไอ้น้องเราก็บอกว่าเพิ่งจะซื้อมาจะไปเอาแผ่นป้ายได้ยังไงมีแต่ใบที่ซื้อขายเนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาให้ท้ายซอยเขาก็ไล่น้องชายเราลงบอกมึงไม่ต้องมึงลงไปเลยมึงกลับไปเลยแล้วทีนี้มีเจ้าที่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาต่อยท้องน้องเราทีนี้น้องก็ไปตามเราแล้วก็มาถามว่ารถมันจอดอยู่ดีไปจับได้ไงรถมันไม่ได้วิ่งไม่ได้แข่งแล้วรถก็ไม่ได้แต่งเลยทีนี้เขาบอกกูไม่สนใจหรอกเขาก็เอารถไปโรงพักพอเอารถไปป้อมตำรวจก่อนที่จะเรื่องไปถึงโรงพักไปที่ป้อมแต่ตอนนั้นเรามีชื่อเสียงแล้ว
อายุเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
17 18 19เนี่ยไปอยู่ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ยทะเลาะกันที่ป้อมตำรวจคนที่เขาต่อยท้องเขาก็ไปตรวจที่อื่นแต่มีคนในนั้นนายสิบตำรวจคนหนึ่งเราขึ้นไปถามเขาว่าผมมาเรื่องรถคันที่จอดอยู่อ่ะที่จับน่ะเขาก็ด่าเราด้วยคำหยาบเลยตำรวจทางเครื่องแบบเลยมึงมาพูดเหี้ยอะไร
ประมาณนี้นะ อืม อ่า
แล้วมึง เราก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้มึงมาด่าเฮียได้ไงกูก็ไม่สนใจหรอกว่ามึงเป็นใครเอาทีนี้มึงออกจากป้อมกูไปเลยมึงออกจากป้อมกูไปเลยเราก็ออกมายืนข้างป้อมนี่แหละทีนี้คนไปคนมาที่เขารู้จักเราก็จอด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 จนแบบเต็มไปหมด
ไล่เราอีก พี่ต๋อยมีอะไรพี่ต๋อยมีอะไร
ใช่แล้วตอนนั้นพ่อเราก็ยังอยู่ก่อนหน้านั้นพ่อก็มาก็ฉุดกระชากกับตำรวจกันนี่แหละ
อืม
นะเราด้วยหลายคนทีนี้ตรงนั้นมันชุลมุนกันแล้วเขาก็ขึ้นวอไปเลยให้พวกตำรวจมาเลยมาสองกระบะว่าเราไปหาว่าเราไปด่าสารวัตรมั่งไปอะไรมั่งไปเอาเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่
ครับพูดให้เราผิดแบบว่าใหญ่โตเลยทีนี้
ใช่ ทีนี้ก็มากันเต็มเลยทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวกันเลยสุดท้ายเขาก็จับเราเอาเราไปเข้าห้องขัง
ข้อหาอะไรครับพี่
เราทะเลาะกับเจ้าพนักงานกลายเป็นเรื่องนี้ไปแล้วก็จับเราญาติพี่น้องกับเราอีก2คนเข้าไปด้วยทีนี้อาเราก็เป็นนายกอาอีกคนนึงก็มีห้องเช่ามีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เป็นคนมีชื่อเสียงในตำบลอ้อมน้อยแกก็ขับ BM มาที่ป้อมตำรวจพ่อเราก็บอกเฮ้ยบอกนายกด้วยให้นายกมาเคลียร์ทีทีนี้นายกก็มาเขาก็รีบเอาเราไปโรงพักเลยรีบเอาไปก่อนเลยเพราะเดี๋ยวนายกจะมาเขาก็เอาเราเข้าไปขังเลย
ในส
ทั้งหมด3 คนทีนี้เราในระหว่างที่เราขังอยู่เนี่ยได้ยินเสียงนายกเนี่ยเขามาแล้วจังหวะนั้นนะผู้กำกับท่านก็ออกมาจะไปเข้าห้องน้ำหรือไปสูบบุหรี่เราก็ไม่แน่ใจแกก็เลยถามว่าเฮ้ยศักดิ์นี่คือนายก
ภ. ครับ
สมศักดิ์ว่าเฮ้ยมีอะไรวะแกก็บอกไอ้ห่าญาติถูกจับมาเนี่ยนามกุลเดียวกันหมดเลยเนี่ย3คนเนี่ยผู้กำกับแกก็ตะโกนเฮ้ยใครจับญาติไอ้ศักดิ์วะปล่อยออกมาให้หมดเลยมีอะไรพวกนี้ค่อยมาเคลียร์กันเราก็กลับบ้าน
หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ @โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพ
ทีนี้อีกวันหนึ่งไปเคลียร์กันอ่ะเขาก็ว่าเราใจร้อนไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าทีนี้เราก็บอกเนี่ยผมก็พูดเรื่องจริงเนี้ยแต่ตำรวจเขาด่าผม
ครับ
ก็เคลียร์กันแต่มี
เคลียร์กับท่านผู้กำกับใช่ไหม
ผู้กำกับก็ไปเคลียร์ให้ด้วยแล้วก็เคลียร์กับสารวัตรเขาหาว่าเราไปด่าสารวัตร
ครับ อืม
คนเราทะเลาะด้วยกันจะไปพูดถึงคนอื่นมันก็เป็นไปไม่ได้ทีนี้ผู้กำกับก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่มันมีเขาทำปืน M16 อยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจใส่ชุดนอกเครื่องแบบเขาก็ทำปืน M16 พอประกอบได้แล้วได้เขาก็เล็งใส่เราเลยทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยมันสู้อะไรกับเขาไม่ได้วันที่เรานั่งท้ายไปอ่ะมีเจ้าหน้าที่เป็น10ตำรวจเลยยังไม่ได้ติดแง่งเลย
ใน10เนี่ยตำรวจใหม่ๆเลย
ใหม่ๆเลยเขาบอกว่ากูบอกแล้วไงเป็นตำรวจอะได้อะไรมากกว่าที่คิด
อืม
เขาก็คุยกัน2คนเราก็นั่งอยู่ตรงเนินล้อเขาบอกมึงนั่งข้างล่างเลยกูให้มึงไม่ใส่กุญแจมือมึงก็ดีแล้วเนี่ยเขาว่าเรางี้เราก็มีความรู้สึกว่าไอ้ห่าเราจะต้องมีโอกาสต่อยกับตำรวจพวกนี้ให้ได้ด้วยความที่เราไม่มียศอ่ะ
เราคิดว่าความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ ทีนี้
แค่คุณเป็นตำรวจผมเป็นประชาชน
แล้วทั้งที่รถมันกระจอดอยู่รถก็ใหม่ใบซื้อก็มีทำไมคุณไม่รอสักนิดเดียวก็ไม่ต้องมาจับแล้ว
อ่า ครับ
แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาไปบอกสารวัตรว่าเราไปด่าสารวัตรทั้งที่เรายังไม่เคยรู้จักเลยว่าสารวัตรคือใคร
ในตอนเกิดเหตุที่ป้อมสารวัตรก็ไม่อยู่ด้วย
ใช่ ไม่ได้อยู่และคนที่จับเรานอกเครื่องแบบหมดเลยเราติดใจเรื่องต่อยท้องนี่แหละ
มาทำน้องเราทำไม
ทีนี้ตอนนั้นนะพวกเรามันเต็มไปหมดแล้วไงมันก็เลยเหมือนกับเราไปล้อมป้อมจนเราโดนจับโดนปล่อยโดนอะไรมาหมดเราก็มีความคาใจเรื่องนี้ว่า
ครับ
เขาพูดว่าเขาเป็นตำรวจเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดอะไรเงี้ยเราก็เลยสมัครทหารดีกว่านัดกับเพื่อนเลย5คน ก็สมัครแล้วมี1 ใน 5ใน5คนนี้มี2คนพูดแล้วไม่ทำตามพูดบอกสมัครแต่ไปจริงๆแล้วไม่สมัครไปจับใบแดงทั้งคู่เลย
โอ้โห ไม่รอด
สุดท้ายก็ไปเป็นทหารกันหมดเลย5คน
5 คน
เราก็ไปตกศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์เป็นหน่วยรบฉายาของเราก็ราชินีสนามรบใช่รบด้วยการเดินเท้าเวลาไปซ้อมรบไปอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่หน้ารถถังรถถังก็จะอยู่ตามหลังเราจะรบด้วยการเดินเท้าลุยด้วยการเนี้ยจนกระทั่งก็ได้ไปเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งเราไปเป็นปี 43 แต่เขาอะเป็นก่อนเราประมาณ3ปีแล้วเขาหนีทหารเขาชื่อพี่นกเขาเป็นลูกผู้ใหญ่อยู่บางสะพานผู้ใหญ่เอาเข้ามามอบตัวเพราะเขาอะไปยิงตำรวจทีนี้น้องเขาโดนจับได้เขาก็เลยเอาเข้ามาเป็นทหารก็ไปติดคุกทหารจนกระทั่งเขาออกมาก็ได้มารู้จักกันเราก็เลยพี่แถวบ้านพี่มีระเบิดขายไหมขายลูกเท่าไหร่เขาบอกมึงจะไปทำอะไรผมจะไปฟางป้อมตำรวจเนี่ยคาใจอยู่อะ
ระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องกับตำรวจถึงตอนเนี้ยที่เข้าไปเป็นทหารแล้วเนี่ยกี่เดือนกี่ปี
น่าจะมีถึง3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วนะความแค้นที่คือ3
ใช่
ปีแล้วนะ
ยังคาใจอยู่
มาถามหาระเบิดเนี่ย
ใช่ระเบิดลูกเท่าไหร่เขาบอกลูก70 บาทเราก็เล่าให้เขาฟังเลยแต่ตอนที่เล่ากันอยู่ผู้กองทหารเนี่ยแอบฟังเราอยู่ข้างๆแล้วอีกคนก็เพิ่งออกจากคุกมาอีกคนก็อยากจะไปหาระเบิดแล้วก็ดันมาเจอกันด้วยความที่เขาก็เป็นคนอัธยาศัยดีแล้วเขาก็เป็นนักเลงแต่ตัวเขาเองเนี่ยสัมปทานรังนกภาคใต้เนี่ยมีอะไรเขาจะไปคอยช่วยเขาก็ได้เล่าให้เราฟังเราถึงได้ขอว่าพี่มีหาระเบิดง่ายไหมเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยโดนจับอยู่แต่เขาเนี่ยจะเอาระเบิดเนี่ยไปเฟี้ยงโรงพักให้น้องตายไปด้วยเลยแล้วก็ตำรวจตายไปด้วยเลยเขาเสียน้องแค่คนเดียวเราก็เออพี่คนนี้ใจมันได้อย่างน้อยๆก็ตำรวจตายหลายคนเขาคิดอย่างนี้ป้อมเป็นลักษณะนี้อยู่ตรงนี้มีสะพานขึ้นข้างบนเดี๋ยวผมจะโยนข้างบนลงมาข้างล่างเลยมึงไม่ต้องเดี๋ยวมึงกับกูลาพร้อมกันเอาระเบิดไป2ลูกกันพลาดเดี๋ยวมึงขับเดี๋ยวพี่เฟี้ยงเข้าไปในกระจกป้อมตำรวจเลยเท่านั้นแหละผู้กองก็กระโดดถีบทั้งคู่เลย
ครับ ครับ
ผู้กองก็มึงเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย มึงลงไปอยู่คอกหมูเลยไม่ต้องขึ้นมาบนกองร้อยไอ้ต่อยก็ห้ามลงกองร้อยไปเลยโอ้โหทีนี้ก็ตายแล้ว
คือนั่งคุยกันตั้งนานแล้วเนี่ยคือผู้กองเขายืนอยู่เนี่ยคือไม่
เขาแอบอยู่ข้างกำแพงฟังเราคุย
อ๋อแอบฟังซึ่งเราสองคนไม่มีใครรู้เลย
กระโดดถีบทั้งคู่เลยแล้วก็สั่งห้ามเลยห้ามคบกันอีกคือว่าพี่นี่ไปข้างล่างไม่เรียกขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาเลยไปอยู่ไปเลี้ยงหมูเลย
ครับ
ของเราก็อยู่หน่วยรบตอนนั้นร้อยพร้อมรบพอดีเราก็อยู่ร้อยพร้อมรบทีนี้แผนก็ไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
แล้วก็งดลาคู่เลยไม่ให้ลาตรงกันด้วยแล้วก็พอจะได้ลาจากวันนั้นเป็นเดือนจนกระทั่งอยู่ไปก็หมดโอกาสแล้วเราก็โทรศัพท์พอถึงได้งวดลาเราก่อนเราจะลาออกเราก็โทรไปตามค่ายทหาร4ค่ายเลยโทรไปหลอกเจ้าหน้าที่10
ครับ
เวรว่าญาติคนนี้ป่วยญาติคนนี้ป่วยญาติคนนี้ป่วยคนนี้ป่วยก็ลางวดเดียวกันหมดเลย5คน
5 คนที่เราไปตอนที่เราสมัครพร้อมกันถูกไหมฮะ
ก็คนละที่เลย ใช่ใช่แล้วก็เราก็ไปหากินเหล้ากันเจอตำรวจที่ไหนก็เข้าไปกินเหล้าข้างๆเลยเราก็ใส่ชุดทหารไปเลยรู้สึกจะใส่แค่ครึ่งท่อนไปเจอตำรวจนั่งอยู่3คนเราก็เข้าไปนั่งตำรวจก็คุยกันพกปืนพกอะไรคุยกันเสียงดังเราก็เฮ้ยอย่าคุยเสียงดังเลยวะ
ครับ
เราก็แฝะตำรวจ หาเรื่องแฝะจนกระทั่งตำรวจเฮ้ยมึงมีอะไรกูวะเราก็เลยลุกถามว่าแล้วมีอะไรเปล่า
อืม
เพราะเราก็เป็นทหารเขาก็เป็นตำรวจ
ครับ
เอาไงก็เอาสุดท้ายตำรวจหนีกลับ3 คน
ครับ
เราก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยเรื่อยนะจนกระทั่งอยู่ในกองร้อยก็ไปมีเรื่องกันอีก
อืม
รุ่นน้อง ไปถูกตบเขาก็เดินหน้าแดงตอนนั้นเราเข้าผู้ช่วยก็จะใส่ปลอกแดงเป็นผู้ช่วยนายสิบเราก็จะคุมบนกองร้อยแล้วก็ถามใครตบมึง
ครับ
เพราะเราเป็นคนดูแลบนกองร้อยหมด
ครับ
คนจะกี่ร้อยก็แล้วแต่เขาก็บอกไอ้น้องคนเนี้ยไปเรียกคนที่ตบมาดิไอ้น้องคนที่ตบมันก็มา เราก็ถามมาคำว่าเฮ้ยเอ็งไปตบเขาไหมเราก็ตบไอ้คนนั้นไปทีนึงเลย
ครับ
เราก็ถามว่ามึงจะสู้ไหมถ้ามึงสู้ก็คือว่าเป็นเรื่องกันสุดท้ายไอ้คนเนี้ยไปเข้าเวรคืนนั้นสมัยนั้นรักษาการจะใช้ปืนเซกาเซ่เป็นด้ามไม้ปืนเซกาเซ่มันก็เอาไปเข้าจุดทีเนี้ยมันไม่กลับเลยมันหนีออกค่ายไปเลยดีไม่เอาปืนไปด้วยเช้านายเวรก็ขี่รถมาเลยเป็นเรื่องแล้วเฮ้ยทหารหายไปคนนึงไอ้หามันเอาปืนไปไว้ไหนเขาก็ไปตามหาปืนกันสุดท้ายไปเจอปืนอยู่ที่ป้อมมันไม่ได้เอาไปมันก็ไปแต่ตัวเรื่องนี้ก็ไม่มีใครรู้แต่เพื่อนในกลุ่มมันก็รู้กัน
ครับ ครับ คือรู้กันในที่นี้คือเขาหนีจากสาเหตุที่เราตบ
เราตบเขาก็เลยกลัวเราเขาก็เลยหนีไปเลย
ครับ
ทีนี้เราก็ไม่กล้าบอกแล้วเดี๋ยวนายเวรล่อเราอีก
ครับ
แต่คนทุกคนรู้กันหมดแต่ก็ไม่มีใครไปพูดอะไรทีนี้ เรื่องนี้ก็จบไปแล้วก็ไปซ้อมรบม่วงค่อมที่ลพบุรีสนามยุทธวิธีกองทัพบกลพบุรีเราก็ไปซ้อมรบอยู่นั่นเขากินเหล้ากันอยู่พลทหารกับนายสิบ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อนเราก็กินอยู่ด้วยมันเมาได้ที่มันก็ประจบเขาเราก็ไม่ได้กินมันก็บอกกับหมู่ว่าหมู่เรียกไอ้ต่อยกินไอ้ต่อยไม่กินเนี่ยหมู่เรียกมันยังไม่กินเลย
อืม
หมู่คนนี้ก็เรียกเราไปวิดพื้นท่าเตรียมกำหมัดอยู่ข้างๆวงเหล้าเราก็ไอ้ห่า
ความที่ไม่กินเหล้าด้วยเนี่ยนะ
มึงจะกินไม่กินมึงจะกินไม่กินจนกระทั่งกินก็ได้ก็กินไปเป๊กเดียวทีเดียวเหล้าขาวเนี่ยกระดกเข้าไปเสร็จผู้หมวดคนเดินมาแล้วไอ้เฮียพวกมึงแดกเหล้าเฮียอะไรกันแดกเหล้ากันเสียงดังแล้วมึงเคาะเฮียอะไรเคาะถังเคาะอะไรกันมึงกินเหล้าได้เหรอเอาแล้วกินไปแก้วเดียวเองเป็นเรื่องอีกแล้วเรา
เออ งานเข้าแล้ว
ก็เริ่มรู้ตัวแล้วเราก็ชักถอยแล้วไปตำพริกดีกว่าเพื่อนไปงมหอยกาบมาต้มน้ำกระทะใบบัวใหญ่ๆเลยของทหารกว่าน้ำจะผุดได้นานเลย
ครับ
เราก็นั่งตามน้ำพริกแล้วมีพลทหารอยู่คนชื่อเอื้อเด็กท่าฉลอมเขาก็บอกไก่ที่ประจบหมู่ไอ้เหี้ย เขามาด่าเมื่อกี้แล้วมึงจะไปกินเหล้าอีกทำไมแล้วมึงไปเคาะทำไมน่ะเขาก็ยิ่งด่าเมื่อกี้ไอ้เอื้อเขาบอกเดี๋ยวก็ตบเลยไอ้ไก่ก็ฟ้องหมู่อีก
อืม
หมู่ไอ้ต่อยจะตบผม
อืม
หมู่ก็ลุกมากับมันเลยมาคู่กันเลยเราก็ไอ้ห่าเมื่อกี้ไม่กินเหล้าก็ให้ไปวิดพื้นข้างกินเหล้าเราไม่อยากกินก็จะให้เรากินทีนี้ไอ้คนนี้พูดก็มาหาว่าเราพูดเราลุกขึ้นได้ก็ต่อยหน้าไก่แต่มือเราผ่านจมูกหมู่ไปเลยไปโดนหน้าหมู่ก็บอกมึงต่อยกูเลยมึงต่อยกูเลยเราก็โมโหพอเราต่อยเสร็จเหตุการณ์เนี้ยมีเพื่อนอยู่คนนึงที่เป็นทหารด้วยกันเขาก็เห็นว่าเพื่อนทะเลาะกันเขาก็ไม่พอใจเขาก็เลยเตะกระทะที่กระทะมันใหญ่จัดน้ำเพิ่งจะปุดๆก็เตะกระทะฟั่มไปเพื่อนอีกคนนึงก็ตบเลยเตะทำไมเลยนี้ได้เป็นสองคู่เลย
ครับ ครับ ปั๊บ อืม อ๋อ ทีนี้นัวกันแล้วนัวกันแล้ว
เราก็โอ้โหตายแล้วไม่อยากกินมึงก็จะให้กูกินก็เลยวิ่งไปหยิบขวดเหล้าขาว
ครับ
วิ่งเข้าป่าเลยสัญญาสิงอยู่ อานนท์คิดก่อนทำเราธวัชชัยฝันเมือง3คนเข้าป่าไปเลย
อืม
เราก็ถามสัญญามันใส่คอมแบททหารเบอร์12อ่ะ
ครับ
สูงร่วม200อ่ะ108 190 ฝ่าทีนี้เราก็เป็นน้ำเวิ้งน้ำใหญ่เลยเราถามไอ้ยา มึงว่ายน้ำกลับบ้านเลยดีกว่ามึงว่ายน้ำไปไหวไหมเนี่ย
ครับ
มาหันก็มาตอบเราตัวเล็กสุดอ่ะกูไม่ไหวแล้วว่ะเห็น10 ล้อคันเท่านิ้วโป้งโอ้โหจะไปยังไงตายแน่มึง
โอ้ยแสดงว่า
เราก็เลยไม่ไป
คือฝั่งนู้นเนี่ยคือไกลกับฝั่งนี้มากเลยถ้าว่ายไปใช่ไหมพี่
ใช่ ไกลมาก ใช่เราก็เลยไม่ไปพอเราไม่ไปถามจะเอาไงถ้าไม่ไปก็ต้องมอบเนี่ยเราก็ยังไม่มอบก็นั่งกระดกเหล้าขาวก็ไอ้ขวดที่เขากินเหลือแหละเราก็นั่งกินกัน3คนด้วยความที่เป็นเรื่องแล้วอะทีนี้เราก็มอบไหมแต่ยังไม่ทันมอบหรอกผู้หมวดที่ว่ามาด่าทีแรกเดินเอาโทรโข่งมาเลยผมมึงออกมาเลยนะมามอบเลยนะเบิก
ครับ ครับ
F16 มาด้วย
อืม
ขึ้นลำกันโชเช่โชเช่ เราก็นั่งฟังเสียงอยู่ทำยังไงเนี่ยมอบก็ต้องออกอะ ถ้าไม่มอบก็กลับบ้านก็กลับไม่ได้ทำยังไงอะเราก็ออกมาโอ้โห เป็นเรื่องเลยทีนี้เอาพวกเราไปเลยยืนทั้งหมดเลยทั้งหมดวันนั้นนะงดลาไม่ได้ลาหมด9คนโอ้โหตีไม้ฟาดหน้าเราเป็นแนวเลยซ่อมน้ำราดพื้นซ่อมโอ้โหเหลือเกงในตัวเดียวอ่ะเพื่อนเราก็ไม่ใส่เกงในคนนี้เราต่อยคู่ใครคู่มันแล้วที่ต่อยกัน
ครับ
แล้วก็อีกคนอื่นด้วยทีนี้ให้กิ้งลงเนินเขาเล็กๆอ่ะเป็นก่อยข้าวต้มมัดหัวไปขาขาไปหัว
อ่าฮะ
ไม่ให้หลุดอ่ะกิ้ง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 ลงไปแล้วก็ให้กิ้งกลับขึ้นมาค่อยๆพลิกกลับขึ้นมา
ครับ
โหเราก็โดนยับเลยคืนนั้นทั้งเราก็เข้าไปในเวิ้งน้ำที่เราไปงมหอยไปอาบน้ำมันคากไปหมดทั้งตัวเราก็เลยโอ้โหไอ้ห่าโดนอีกแล้วเนี่ยรอบ3แล้วเนี่ยมีเรื่องกันมาเนี่ย
ครับ
เป็นเราอีกก็คิดว่ามันจะจบแล้วอะไม่มีอะไรวันนั้นเขาให้ลารู้สึกจะ15วันเขาก็ลากันไปจนเหลือแค่3วันสุดท้ายก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
ผู้กองแกก็กลับมาพอดีแกก็ เฮ้ยใครอยากกลับบ้านมั้งวะเราก็หันไปมองไปใครอยากกลับมึงไปโอนหน่อยออกเลยกูให้กลับ3คน
แต่มีทั้งหมด4 คน
เราก็กลับเราก็ได้กลับคนแรกเลยเราก็เดินออกมาเลยฉีดน้ำหอมปุ๊บเตรียมตัวแล้วจะกลับคนเดียว
อืม ครับ
สุดท้ายมันได้กลับแค่3ทั้งหมดมัน9คนแต่ว่าไอ้ที่9คนเนี่ยบางคนก็ไปทำภารกิจตรงนู้นไปทำภารกิจตรงนี้แต่เวลาตอนที่เขาเรียกรวมอ่ะเขาก็เรียกรวมมาหมดเลยแต่ว่าให้โอนหน่อยเอากันเขาเอาไปแค่3ไอ้เราก็ขึ้นรถคิดว่าไม่มีอะไรแล้วกลับไปปกติโหทีนี้ใครมีเรื่องกันส่งเรื่องเลยไอ้พวกนี้เมาตีกันก็จับเรานั่งมือไขว้หลังเลยนั่งคุกเข่าอ่ะ
ครับ อืม
9คนยาวเลยผู้หมวดขอคนละทีเดี๋ยวส่งให้จ่าพรต่อใครหลบเบิ้ลรู้สึกวันนั้นก็จะคนที่3หรือคนที่4นี่แหละก็ตบคนแรกมาเลยพัวมันก็กัดกรามสู้เลยคนที่2ก็พัวกัดกรามสู้เลย
ตบเข้าที่หน้าใช่ไหมพี่
มานั่งท่านี้มือไขว้หลัง
ครับ ครับ
เราอยู่คนที่4ไอ้คนที่3เขาทำท่าเงื้อมันหันมาหาเราเลยไม่ใช่แม่นตบเราก็เห็นเขาเบิ้ลเลย
อืม
พัวพัวตายแล้วเราก็ถึงตาเรานั่งกัดกรามเลยไฟแลบตาเลยตบ ก็ตบไปหมดทีนี้ก็ส่งต่อให้จ่าพรโอ้โหทั้งตีทั้งทุบทั้งเตะทั้ง หมดนะ9 คนเขาตีมือไม้แล้วเขาซ้นหมดเลยนะเหลือเกงในตัวเดียวนะลากขึ้นเขาลากลงเขาให้ปั่นจิ้งหรีดเราก็เอามือแทงดินเลยเพราะเดี๋ยวมันหลุดแล้วมันจะเซโอ้40 กว่ารอบอ่ะพอลุกขึ้นมาดันเซไปหาเขาดิเขาก็ถอดเข็มขัดตีเราเลยทีนี้
อืม โอ้โห
ทั้งตีทั้งตบจนกระทั่งแยกย้ายแล้วจบแล้วเขาก็ทำเราประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะสองพ่อทั้งแม่เกิดมาไม่เคยโดนอ่ะ
ครับ
เราก็โหชีวิตเรามันเป็นงี้ทีนี้จ่าคนที่ทำเราเนี่ยไม่รู้นึกไงเขาบอกให้เรียกก้าวเขาเรียกไอ้ก้าวหนังให้ไปกราบตีนเขาขอขมาเขา
ก้าวหนัง
เขาเรียกก้าวหนังก็คือ9 คนที่ไม่ได้กลับบ้านแล้วก็มีเรื่องมีราวเรียกไปได้8 คนคนที่9เราไปนั่งอยู่เพราะตอนนั้นเรากางเปสนามเพื่ออยู่ตรงหน้าผาเราจะต้องลาดตระเวนแต่ว่าเราไว้ตรวจการด้วยทีนี้มีพลทหารขึ้นมาตามเราว่าจะเรียกไปให้ไปกราบเท้าเราก็ด้วยความเป็นคนสำหรับเรากราบเท้าไว้กราบพ่อแม่เราเราก็บอกว่าไปบอกจ่าเลยว่าไม่ไปกราบเท้าเนี่ยไว้กราบพ่อแม่อย่างเดียวถ้าให้เราลงไปกราบเดี๋ยวเราโดดหน้าผาเลยตายกันไปเลยดีฟ่า
ครับ
เราก็บอกคำนี้ไปสุดท้ายก็ไม่ได้เอาเราไปกราบแต่ก็คาใจเราไป2 ปียันปลดอะจ้องจะล่อแต่เราจ้องจะล่อแต่เราจนกระทั่งออกจากป่ามาก็เข้าไปอยู่ในกองร้อยผู้กองแกดันถามว่าเฮ้ยรุ่นมึงอะใครเจ๋งวะไอ้เพื่อนที่เป็นทสของเขาอะทหารสนิทของเขาอะ
ทหารคนสนิท
เขาก็จะบอกว่าไอ้ต่อยครับ
อืม
ทีนี้แกก็เลยขี่รถมาเองเลย รถอีซูซุสีแดงเขาเรียกอีมานีแดง
ครับ
ในค่ายนี่เห็นจะต้องหยุดกันหมดอะกลัวเลยเขาอะเขาเป็นคนดุอะ
ครับ
เขาก็จอดรถเราก็บอกเขาทั้งหมดตรงเพราะคนมันนั่งกระจายกันอยู่
ครับ
ทีนี้แกก็บอกไอ้ต่อยมึงไปนอนบ้านกูแต่เราไม่ค่อยชอบรับโอกาสแบบเนี้ยเราอยากอยู่กับเพื่อนเราเราก็บอกครับแกก็ถามว่าครับเนี่ยมึงไม่เต็มใจใช่ไหม
ครับ
เราก็ครับอีก พอพูดอะไรไม่ได้ไงกูให้เวลามึงไปเก็บขันสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันมาพอเราหันหลังปุ๊บจะไปเดี๋ยวก่อนกูให้เวลามึง5 นาทีหมดไปแล้ว3 นาทีเหลือ2 นาที
อืม
ได้ขันได้ยาสีฟันลืมแปรงได้สบู่
อืม ครับ
เราก็พูดอะไรไม่ได้ก็นั่งรถไปก่อนจะขึ้นรถสมัยนั้นเราก็ขับรถไม่เป็น แกก็โยนกุญแจให้เราเราก็เดินเอากุญแจไปคืนเขา
อืม
ถามว่ามาคืนทำไมกูให้มึงขับผมขับรถไม่เป็นครับทุยไอ้เหี้ย โตเป็นควายแล้วยังขับรถไม่เป็นอีกด่าเราอีก
อืม
เราก็โอ้โหผู้กองบังคับผมยังด่าผมอีกนึกในใจจนกระทั่งเราก็นั่งไปแกเป็นคนขับแกเราเอกเราพลทหารไปผ่านหน้ารักษาการตรงไหนก็ช่างอ่ะเขาก็ต้องตะเบะเราก็มีความรู้สึกโอ้โห นายร้อยจปรมันโก้อย่างนี้จริงนะ
อืม
เราก็คิดแล้วเราใครก็อยากจะไปบ้านแกแต่เราไม่อยากไปก็เข้าไปถึงไปต่อยมึงไปเอาปืนมาทำดิมึงทำปืนสั้นได้เปล่าบอกได้เราก็ใช้ปืนแต่ข้างนอกแล้วทีนี้เราก็หยิบออกมาเลยเขาบอกไปหยิบเอาเราก็เปิดตู้โอ้โห30 กระบอก
30กระบอก
ปืนพกนะมีกล่องหมดเลยนะเราก็เลยถามว่าผู้กองครับหยิบปืนกล่องไหนเขาบอกกล่องไหนก็ได้มึงหยิบมาเลย
อืม
มึงทำความสะอาดกู7 กระบอกเราก็ทำทำทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยจนครบหมดแกก็ถามแล้วอีกว่าเฮ้ยไปร้านอาหารกันดีกว่ามึงอยากแดกอะไรวะพูดไม่เคยพอเลยเราก็บอกอะไรก็ได้แกก็เลยบอก อะไรก็ได้ไม่มีขายแล้วมึงอยากแดกอะไรมึงบอกกูมาเลยผู้กองกินอะไรผมก็กินนั่นแหละครับ
เออ
แกก็พาไปนั่งโต๊ะหมุนเลยนั่งกัน2 คนทีนี้แกก็เลยถามเราว่าไอ้ต่อยมึงว่านายสิบคนไหนแม่งเจ๋งวะ แล้วเราก็มีแผลก็จ่าพร
อืม
ที่ทำร้ายเราไว้โอ้เราคาใจอ่ะเราก็เลยบอกว่าผู้กองพูดถึงจ่าพรนะครับผมขอพูดอะไรกับผู้กองตรงได้ไหมแถวบ้านผมเขาเรียกคนแบบนี้ว่าคนรังแกคนไม่มีทางสู้แกก็เลยบอกไอ้ต่อยเปลี่ยนเรื่องคุยดีว่าเดี๋ยวแดกข้าวไม่อร่อย <laughs> เราก็จะเปิดแผลเรามั่งว่าทำเราไว้อะใช่ป่ะทีนี้ก็เป็นที่ไว้วางใจของเขาเรายังไม่ได้ไปฝึกซ้อมรบที่ไหนเราก็จะอยู่กองร้อยจนกระทั่งวันหนึ่งเราไปเข้าเวรบ้านพักแล้วก็มีจปรนั่งกันหมดเลยมีผู้พันว่าที่พันโทว่าที่พันตรี
อืม
มีร้อยเอกมีร้อยโท มีร้อยตรีแล้วก็มีร้อยตรีจบใหม่มาจากฟิลิปปินส์ไอ้ที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่เราก็ไม่รู้เราเขาคิดอะไรกันอะไรกัน
ครับ ครับ
สุดท้ายมีผู้หมวดฟิลิปปินส์ขับรถไปหาเราเขาก็ถามว่าคนไหนชื่อต่อยวะถามมีอะไรครับมึงรู้จักพี่เจี๊ยบเปล่าแล้วบอกรู้ครับผู้กองผมมึงไปหาขี้เลยขี้อะไรครับขี้อะไรก็ได้มึงไปหามาเลยเดินลาดตระเวนกันดูเลยเรียกเวรยามบ้านพักมาหมดเลยแล้วก็เดินดูหมดเลยในปงในป่ามันก็ไม่มีอ่ะขี้หมามันก็ไม่มีเปียก
ครับ อืม
แกก็ไล่ให้ไปนั่งขี้ทีละคนเลยจนกระทั่งเพื่อนมันขี้ออกมาก็ไปเอาถุงเป๊ปซี่สมัยก่อนมันล้วงจับแล้วก็ลูดถุงเราก็กลับด้านมาก็แอบใส่กระเป๋าไว้ก็ไปรายงานตัวที่จปรนั่งกันอยู่หมดเลยลูกพี่เราก็เฮ้ยต่อยไอ้เหี้ยมาต้องมีขี้แล้วเขาบอกมีครับอยู่ในกระเป๋าเฮ้ยมึงให้ผู้พันดูเลยเราก็ถือไปเขาบอก
ครับ
มึงไม่ต้องเข้ามาใกล้กูกูเหม็นเราก็ยืนรออยู่ข้างนอกรองผู้พันถามไอ้ต่อยมึงรู้จักไอ้แหย่ป่าวะฉายานี้ก็คือเป็นผู้กองท่านหนึ่งที่เขาไม่ค่อยลงกับใครเลยในกลุ่มพวกเนี้ยเขาก็แบบไปรวมหัวกันอะ
อืม ครับ
มึงเอาขี้ไปเฟี้ยงบ้านมันเราก็หันไปบอกเขาเลยบอกโอ้โหผู้พันครับเขามีปืนเขายิงผมตายแน่แหละ
เออ
พลทหารไปเอาขี้เฟี้ยงบ้านร้อยเอกเขาก็จับบ่าเขา ไอ้มงกุฎครอบดาว
ครับ
กูใครเรียนเสแล้วด้วย
ครับ
นี่สายเสกูรองผู้บังคับกองพัน
ครับ
ไปถ้ามีอะไรมึงวิ่งลัดมาเลยกูจัดการให้
ครับ
รับปากผมแล้วนะไอ้คนที่ขับให้เราก็ร้อยตีผู้หมวดขับไปให้ขี่มาจนถึงหน้าบ้านแล้วเขาหมวดอย่าดับเครื่องนะกองแม่งยิงเราตายทั้งคู่บอกไว้เลยอ่ะเราก็เฟี้ยงติดประตูบ้านเลย
อืม
เราก็โดดขึ้นรถผู้หมวดก็ขับมาจนมาถึงโค้งโค้งหนึ่งแกก็หันกลับมาที่เราบอกไอ้ต่อยมึงอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะว่ากูเป็นคนขับรถพามึงมาเฟี้ยงขี้ถ้ามึงเล่าให้ใครฟังกูจะกระทืบมึงอีกโอ้โหเราก็เหมือนตกกระไดพลอยโจรอ่ะเราก็เลยกลับไปรายงานพอไปรายงานเสร็จบอกว่าเฟี้ยงแล้วติดประตูบ้านเลยเขาถามถูกบ้านมาบอกถูกครับพอพูดเสร็จ ผู้พันก็เลยบอกเฮ้ยผู้กองพี่ขอไอ้ต่อยไปอยู่ด้วยผู้กองบอกไม่ให้
ครับ
มือฝาผมไม่ให้เป็นฟาร์มตรงไปตรงมาในหลายๆอย่างที่เราคบคนหรือว่าอยู่นะเราก็เลย เป็นที่รักของเพื่อนกัน
อืม
ทีนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ครับ
โดนซ้อมก็ซ้อมไปผ่านไปแล้วก็ผ่านไปจนกระทั่งปลดต่างคนต่างปลดออกมากัน
อืมสุดท้ายแล้วก็ได้ปลด
กลับไปปลดเป็นรุ่นเรา
ทหาร
หน่วยรบ
ครับ
สร1,200 เราโทรไปหาเพื่อนเราถามเราว่าต่อยอยู่ที่ไหนรู้เปล่าว่ามีรางวัลนำจับ 50,000 แล้วตอนนั้นน่ะข่าวมันลงว่าพัวพันยาเสพติดด้วยเพื่อนก็พูดสวนกันมาว่ารู้นิสัยเราว่าเราไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้เราบอกเออไม่เป็นไรแล้วยานี่ที่ในข่าวมันลง 48,000 เม็ด
คือเอามาเกี่ยวเนี่ยคือเพราะว่าสองคนนี้ไปเคยยุ่งเกี่ยวหรือว่าไงพี่หรือเคยพัวพัน
ไม่เกี่ยวเลยเราก็ไม่รู้มันเป็นวิธียังไง
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ